นะฮะถ้าเป็น list เนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับอาจารย์ list มันก็จะมีรายการชื่อหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ก็ใส่ไปได้ จะเป็น list เหมือนเป็นหรืออาจารย์จะเอาไว้สำหรับใส่เป็นรายชื่อเด็กเนี้ยครับ แล้วก็มาเรียงได้
อันนี้ขอเสริมนิดนึงอะค่ะถ้าจะให้เห็นภาพอะค่ะอาจารย์สำหรับอาจารย์ที่สอนวิชาธรรมาธิปไตย
ครับ
แบบแรกที่เป็น add item add ไฟล์ขึ้นไปอะค่ะ อันนั้นอาจารย์จะสังเกตเห็นได้จากตัว site หลักที่เป็นแบนเนอร์สีเหลือง อันนั้นนะที่จะ add ไฟล์งานไฟล์เอกสารสำหรับอาจารย์ผู้สอนขึ้นไป
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ตัวใช่ค่ะ
ครับคุณยุ้ยโอเค
อันนี้ส่วนแบบที่สองที่เป็น list แบบเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นไฟล์การส่งการบ้านของเด็ก ที่ให้เด็กเอาลิงก์ URL มาแปะ แล้วอาจารย์สามารถเข้าไปลิงก์อันนั้นได้อะค่ะ อันนี้อาจารย์ก็จะเห็นภาพชัดขึ้น
อาจารย์ก็จะเห็นแค่อย่างเงี้ยครับ มันจะมีแค่ชื่ออย่างเงี้ย รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเอง มันจะไม่ได้เห็นเป็นตัวไฟล์ ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือดูได้ในตัวไฟล์นะครับ ยกเว้นแต่ว่านักศึกษาเขาจะให้ลิงก์อาจารย์มาอาจารย์ก็คลิกเข้าไปในลิงก์อีกทีนึง เพราะฉะนั้นนี้คือเป็นลักษณะของหน้าเพจที่อาจารย์สามารถจะเลือก ในการทำ Site ของอาจารย์ในแต่ละหน้าได้นะครับ มีคำถามไหมครับอาจารย์จากตรงนี้ครับ มีคำถามไหมฮะ
มี สมมุติว่าเราตั้งสมมุติว่าตั้งหน้านี้ไว้เป็นเว็บ
ครับ
เสร็จแล้วเราอยากจะมาเปลี่ยนให้มันเป็น คุณสมบัติเป็นตู้เอกสารอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
เออ
ผมก็กะให้อาจารย์ถามอยู่นะครับ
<laughs>
ผมรออยู่ว่าอาจารย์จะไม่ถามสักทีอะไรเงี้ย
ก็คือทำได้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าไปลบทิ้งแล้วก็ทำสร้างใหม่เลยไม่
ทำได้ครับ ไม่ฮะ ทำได้ครับ
อ๋อ
ไปที่เพจ
ไปที่ more ครับอาจารย์
More
แล้วก็ page
Page Setting
setting เนี่ยครับอาจารย์ แล้วก็ change ตัวเนี้ยฮะข้างล่างฮะอาจารย์ แล้วก็ตัวคอมเมนต์เมื่อกี้เนี้ยอาจารย์ฮะ ถ้าอาจารย์ไม่อยากได้คอมเมนต์ข้างล่างใช่ไหมครับ อาจารย์ก็ติ๊กตรงนี้ออกได้เลยใน page setting เนี่ย นะครับ อาจารย์ก็มา change อย่างเงี้ย อย่างอันนี้ตอนแรกมันเป็น file cabinet อยู่ใช่ไหมครับ อาจารย์จะเปลี่ยนเป็น web page ก็มาติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเพจได้เป็น web page นะฮะ เนี่ย อันนี้คือชื่อเพจผมคือ lesson 1 นะครับ เมื่อกี้นี้ผมเลือกเป็น file cabinet ไว้ใช่ไหมครับ แล้วผมอยากเปลี่ยนเป็น web page ผมก็มาคลิกเป็น web page ตรงนี้ นะครับ แล้วผมก็กด change ตัวนี้ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้
อื
นะฮะก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยฮะถ้าอาจารย์ไม่อยากได้ไม่อยากให้นักศึกษาคอมเมนต์อยากให้หน้านี้นักศึกษาไว้ดูเฉยๆอาจารย์ก็เข้าไปตัวเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะ ไปที่ more นะครับแล้วก็ page setting นะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า allow comment ออกนะครับมันก็จะเอาคอมเมนต์นี้ออกไป นะครับไม่อยากให้มันมีการ add ไฟล์ก็เอาตัวที่ add ไฟล์ออกไป นะครับ โอเคไหมฮะ ปึ๊บเนี่ยฮะไปหมดแล้วอาจารย์ไม่มีแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วให้การบ้านอาจารย์อะไรไว้นะครับโอเคให้การบ้านอะไรอาจารย์ไหมครับ
เนี่ย content มาใส่บทที่หนึ่ง
ให้เอา content มาใส่อาจารย์ใส่ยังฮะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่ได้ใช่ไหมครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ยังดียังดีค่ะ
ไม่มีโอเค นะครับ ก็นะครับเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับที่อาจารย์เอามาใส่แล้วมันจะมีปัญหาใช่ไหมครับเวลาอาจารย์เอามาใส่ก็คือคลิกไปที่ดินสอถูกไหมฮะแล้วก็เริ่มที่คำว่า insert ใช่ไหมครับใน insert ตรงเนี้ยอาจารย์จะเห็นว่ามันมี หลากหลายเมนูที่ให้อาจารย์เลือกอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์สามารถเลือกใส่ได้นะครับตั้งแต่รูปภาพ นะครับรูปภาพลิงก์ต่างๆเนี่ยครับเป็น content table นะครับหรือแม้กระทั่งไฟล์ที่อาจารย์ทำเอาไว้ใน Drive ใช่ไหมครับนะฮะอาจารย์ก็สามารถเลือกมาใส่ได้นะครับ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Presentation นะครับอย่างที่อาทิตย์แรกที่อาจารย์ เห็นของเก๋ทำไปที่มันเป็นสีๆจำได้ใช่ไหมครับเป็นโปรไฟล์นะฮะแต่ก็เป็น Presentation เงี้ยครับอาจารย์เอามาใส่ได้เลย นะครับเป็น Spreadsheet นะครับก็มาใส่ได้นะครับเป็นฟอร์มนะครับเลือกมาใส่ฟอร์มตรงนี้นะครับเป็นวิดีโอจาก YouTube ก็มาใส่ได้ในการแนะนำตัว
ถ้าเป็นไฟล์แฟลชเราเอาเลือกตรงไหน
เป็นไฟล์แฟลชเหรอฮะ
ใส่ได้เขียนได้
กำลังนึกอยู่ครับเป็น
เขียนสคริปต์ iframe
อะไรฮะอาจารย์
iframe iframe แล้วก็ใส่
เป็นไออ๋ออาจารย์ฮะอาจารย์ต้องมาใส่เป็น HTML เข้าไปถูกไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวลอง
ใส่ได้
YouTube สักหนึ่งอันไหมอาจารย์เผื่ออาจารย์จะได้ปรับ
ต้องไปแก้ใน HTML
ใช่ฮะต้องไปแก้
มันมี embed อยู่อาจารย์ก็ใส่ iframe เข้าไป
อ๋อ
ใช่ฮะสมมุติผมเลือก YouTube หนึ่งอันนะครับ
สมมติว่า
อาจารย์ก็เอาลิงก์เนี่ยลิงก์ใน YouTube เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ
เรา จะทำแบบใช่ไหม แต่ว่าเราเรามาสร้าง
ก็ไปเปิดใน YouTube ก่อนนะครับ
เพจไททัลนี้อยู่ตรงไหน ไม่มีแต่ว่าเรา
YouTube ก่อน
แต่ว่าเราจะให้ทำเป็น site ใหม่เลยใช่ ทำ site ใหม่
นะครับ หาสักหนึ่งลิงก์ครับอาจารย์ สมมติว่านี้นะฮะ
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์เคยอืม
นะครับ ผมก็เอาลิงก์ตัวนี้ครับมา
ไม่ใช่
นะครับ copy ลิงก์มาอาจารย์คลิกข้างบนนะครับ copy URL มันมานะครับ ใน YouTube นะครับ อาจารย์ copy มาปุ๊บนะครับ แล้วอาจารย์ก็กลับมาที่ site นะครับ เมื่อกี้เราเลือกตรงนี้ไว้นะครับ ว่าเราจะ insert เนี่ยฮะเราจะ insert YouTube เข้ามาในนี้ถูกไหมฮะ insert วิดีโอแล้วก็ YouTube นะครับ เข้ามาปุ๊บอาจารย์ก็เอา URL เมื่อกี้เนี่ยครับที่เรา copy ไว้มาวางใส่ไว้ในนี้
ใช่แล้วที่อาจารย์ก็ถามว่า size มัน custom ได้
เดี๋ยว
ใส่ตรงนี้ได้เลย
มันใส่ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าอาจารย์ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไซส์มันเป็นเท่าไหร่นะครับ อาจารย์อาจจะเลือกไปก่อนนะครับ เลือกไปก่อนก็ได้นะครับ
มันรู้สึกจะพิมพ์เองไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
พิมพ์ตัวเลขลงไปเองไม่ได้
พิมพ์ตรงนี้เหรอครับอาจารย์
ครับ
พิมพ์ได้ครับถ้าอาจารย์จะพิมพ์อาจารย์ก็เลือก custom เนี่ยครับ
อ๋อพิมพ์ได้
ครับผมว่าผมใส่ไป300คูณ200เงี้ยครับ
อ๋อเรากำหนดขนาดเองได้เลย
แอปเลย
กำหนดขนาดเองก็ได้ครับอาจารย์
แอปมันจะแก้ละ
นะครับ แล้วอาจารย์อยากจะติ๊กไหมครับว่าเอามาจากหัวเรื่องมาจากไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เอาใส่ได้เงี้ย ให้มีกรอบของ YouTube ขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ติ๊กออกเข้าได้ โอเค เนี่ยฮะ ถ้ามาจะเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์นะมันก็จะบอกว่าวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วกด save ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะ ให้อาจารย์จัดตำแหน่งได้ว่าอยากจะวิดีโอเนี้ยอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยครับ เนี่ยตรงกลางซ้ายขวาอยากให้มี wrap on wrap อะไรเงี้ย ถ้าเรียบร้อยแล้วอาจารย์ลองกด save ครับ ปึ๊บมันก็จะมาอย่างเงี้ยนะ นักศึกษาเขาก็มากดดูได้เงี้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิชเอมนะคะ อยู่ที่งาน Open House ของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้น้องๆได้ทำกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ประมาณนี้นะ
อาจารย์อาจจะอัดวิดีโอตัวเองแล้วก็พูดทำนองนี้
สวัสดีค่ะวัน
แนะนำแนะนำเนื้อหาวิชา
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่วิชาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
Welcome
นะ อะไรประมาณนี้นะอาจารย์ คือมี2อย่างเวลาอาจารย์แก้ site อะครับ ถ้าอาจารย์จะไม่แก้ จากตัวเมื่อกี้เนี้ย site ที่เมื่อกี้นี้ที่กำหนดนะครับ อาจารย์ต้องใช้ฝีมือนิดนึงคือเข้าไปแก้ใน HTML อะครับ นะฮะมันจะมีว่า HTML ตรงนี้ครับ อาจารย์ก็คลิกเข้าไปมันจะเป็นโค้ด HTML ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเยอะๆเยอะๆเงี้ยครับ ก็ผมก็อาศัยดูจากเนี้ยครับความกว้างกับความสูงอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ถ้ามันเลยสมมติอาจารย์บอกว่ามันกว้างไปใช่ไหมครับอาจารย์ก็อาจจะลดตรงนี้ไปอย่างเงี้ยครับ อาจจะเหลือสัก300อย่างเงี้ยครับแล้วอาจารย์ก็ลอง กดอัปเดตเนี่ยครับมันก็จะลดขนาดลงไปให้ เนี่ยฮะไซส์ตรงนี้มันจะลดลงไปครับ แล้วมันก็จะค่อยๆพอดีกรอบอะไรเงี้ยครับอาจารย์ เสร็จแล้วอาจารย์ก็กด save ดูมันจะเห็นครับว่ามันจะลดไซส์ลงไปให้เล็กลงอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ฝีมือนิดนึงในการแก้โค้ดหน่อยอะไรเงี้ยครับอาจารย์ ว่า เข้าใจครับว่าเวลาอาจารย์ทำตัวที่เป็น layout ของมันเนี่ยครับมันอาจจะปรับยากนะ อย่าง layout มันเนี้ยครับ อาจารย์ทำเป็น2 layout เงี้ยมันจะล้น เนี่ยครับวิดีโอมันจะล้นเห็นนะครับว่ามันจะล้นอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ก็ต้องเข้าไปแก้ใน HTML เงี้ยครับ อาจารย์ก็ไปแก้ไอ้ความกว้างความสูงของมันเนี่ยครับ
อืม ไปพิมพ์เองตรง custom เมื่อกี้ไม่ได้เหรอใช่
ใช่ฮะเนี่ยฮะความกว้างความสูงของมันตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ตอนที่เอาวิดีโอมาก็เลือก custom นะครับแล้วก็ใส่ไซส์ไปเลย
อืม
ถ้าอาจารย์รู้ว่ามันอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่อาจจะ200อะไรเงี้ยครับ อันอื่นอาจารย์ก็แทรกเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปฏิทิน นะครับปฏิทินก็ได้นะครับอาจจะมีตารางปฏิทินให้นักศึกษาเงี้ยครับ นะตัว Calendar ตัวเนี้ยครับมันก็จะไป ลิงก์กับปฏิทินที่อาจารย์ทำไว้ใน Google Calendar ครับเวลาอาจารย์เลือก Calendar มาเงี้ย มันก็จะมีให้อาจารย์ไปเลือกนะครับ แต่ว่าอาจารย์ต้องไปสร้างก่อน นะครับไปสร้างตัวปฏิทินของอาจารย์ขึ้นมาก่อนใน Google Calendar นะครับแล้วอาจารย์ก็จะมา add Calendar ตรงนี้ใส่เข้าไปได้ งงไหมครับอันนี้งงไหมครับอาจารย์ครับ
เอ๊ะตรง Calendar นี่เป็นอันเดียวกับ Calendar ของเราไหมคะคือ Calendar ที่เราใช้
ใช่ฮะ
Google Calendar นี่
ใช่ใช่
อ๋อเพราะนี้ถ้าเรา add ตัวนี้ไปก็คือมันก็จะเอามาวาง
มันจะขึ้นมาหน้าจอตรงนี้วางนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาเข้ามาหน้าไซต์อาจารย์ปุ๊บเขาก็จะรู้วันเวลาที่อาจารย์อยู่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับได้เลย
อ๋อ อาจารย์ อ๋อ ค่ะ
ในตารางของ Calendar ตรงนี้ครับ
อันเนี้ยมีความสงสัยสมมุติว่าเรามี
ครับ
Calendar แบบหลาย สองอย่างเนาะ
ครับ
สมมุติว่าเป็นสำหรับ นักศึกษาเราบางทีเราก็ไม่อยากให้เห็นว่าอาจารย์ ไปมีภารกิจอื่นด้านบริหารหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะหรือส่วนตัวอย่างเงี้ยอยากเราสามารถมี
อือฮึ ครับ
Calendar สอง
ได้ครับ
หรือสามหรืออะไรนี้ได้ไหมคะ
แยกได้ครับแยกได้ครับ
อืม อืม
ก็ตอนที่อาจารย์สร้าง Calendar ครับมันจะมีสีอย่างเงี้ยครับแล้วมีหัวข้อให้อาจารย์เลือกถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม
อาจารย์ก็จะเลือกอย่างเมื่อกี้เนี่ยของผมอะครับถูกไหมฮะ
ค่ะ
อาจารย์เลือก Calendar อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
Insert Calendar ไปปุ๊บ มันจะเลือกมาให้เนี่ยฮะ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นส่วนตัวนี่ปฏิทินคณะอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อาจารย์ก็เลือกเอาว่าอาจารย์จะเอาอันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเอาแค่เฉพาะตัวที่อาจารย์เลือกเนี่ยมาโชว์เท่านั้น อย่างอื่นก็น่าจะเหมือนเหมือนกันครับ
เวลา
อย่างเช่น insert form หรือ เอกสารต่างๆที่เป็น presentation document อะไรเงี้ยครับ ก็จะ insert อย่างเงี้ยเหมือนกัน
หลักการนี้ใช้กับวิชาได้แต่ว่าเป็นกลุ่ม
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ถ้าอาจารย์เอาเก็บไว้ใน
คือเราก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลเฉพาะกลุ่ม
Drive มันก็จะง่ายขึ้น นะครับ มันก็จะง่ายขึ้น
เฉพาะกลุ่มแล้วก็ใช่ไหมคะ
นะครับ
ยังไม่ได้ทดลองอัพPDF ไฟล์คือสังเกตว่า ถ้ามี PowerPoint มีอะไรต่ออะไรต้องเอาไปไว้ใน Drive ก่อนเราถึงจะไปดึงขึ้น
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็น
ใช่
PDF ไฟล์เหมือนกันไหมคะต้องเอาไปไว้ใน Drive
ถ้าเป็น PDF ไฟล์ก็อย่างเมื่อกี้เนี้ยของผมนะครับ อาจารย์อาจจะเปิดหน้าเพจเป็นตัวที่เป็นตู้เอกสาร
เป็นเพราะว่าเมื่อวาน คือทำ
นะครับ แล้วอาจารย์ก็ add ไฟล์ที่เป็น
เว็บสร้าง
PDF ในนั้นขึ้นมาแทนจะดีกว่า
แต่ว่า คนที่อยู่
เพราะว่านักศึกษาเขาจะสามารถดูแล้วก็โหลดได้ด้วยทั้งสองอย่าง
คือ มันจะเป็น เป็น บอลลูกได้
แต่ถ้า
โปรแกรมมันก็ไม่ไปแล้ว
อื
คือ
ม
โหลดเขาอาจจะเอาจะโหลดเขาสามารถจะโหลดใน PDF ของอาจารย์นะที่อาจารย์ขึ้นไปเก็บไว้ในเครื่องเขาได้
นั่นหมายความว่าตรงหน้านั้นต้องทำเป็นตู้เอกสาร
ใช่ครับ
แต่ถ้าหน้านั้นทำเป็นเว็บเนี่ยจะต้อง ไปเก็บไว้ในเอาเอกสารตัวนี้ไปไว้ใน
มัน
Drive
ใช่ครับใช่ แล้วก็ไปทำให้เขาโหลดอีกที
อืม
แต่ถ้าเป็นตู้เอกสารก็จะง่ายเลยนะฮะเราก็ทำขึ้นมาได้เลย แล้วอาจารย์ก็เขียนคอมเมนต์ข้างๆได้ว่าอย่างเช่นไฟล์เนี้ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเนื้อหายังไงอะไรเงี้ยได้
แล้ว
จริงๆเดี๋ยวถ้าอาจารย์ทำอันเนี้ยเสร็จสักหนึ่
แต่ว่าตอนนี้
งวิชาเนี่ยอาจารย์ก็จะคล่องแล้ว
ถ้าไป โล
นะครับ หน้าแรกอย่างเงี้ยอย่างหน้าแรกอาจารย์จะมีการขึ้นเรื่องของแบบทดสอบ เรื่องของฟอร์มที่ทำไปเมื่ออาทิตย์ก่อนอย่างเงี้ยครับ เรื่องของฟอร์มเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนื่องจากเป็นสิ่ง เข้ามา
ใส่เข้าไปให้นักศึกษาก็คือเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนอะไรเงี้ยครับอาจจะให้เขาลงทะเบียนก่อน
มา
นะครับอย่างที่คุณเอ๋เขาทำเงี้ยคือให้ลงทะเบียนก่อนเสร็จแล้วก็ให้ไปแก้ใน presentation ใช่ไหมครับ
คือ
แล้วอาจารย์ก็จะสามารถจะโชว์เขาได้แล้วอะไรเงี้ยเขาสามารถเอารูปอะไรที่เขาถ่ายมากุ๊กกิ๊กสวยงามของเขาอะมาใส่ มันก็เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนในหน้า site แรกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าจะสนุกกว่านั้นผมมีตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า เป็นเหมือน กระดานบอร์ดนะฮะอาจารย์
นิดนึงก่อนจะไปตรงนั้น
ครับ
หน้าที่จะให้นักศึกษาเอางานของเขา มาวางหรือมาส่งเราได้เนี่ยเราควรต้องกำหนดให้มันเป็นหน้าตู้เอกสารใช่ไหมคะ ตู้เก็บเอกสาร
หน้าที่นักศึกษาจะต้องส่งให้อาจารย์ใช่ไหม
ส่งการบ้านเดี๋ยวเรามีวิธีมีการสอน
ใช่
เดี๋ยวมี
ได้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อโอเค
ค่ะเดี๋ยวต้องส่ง
วิธีการส่งการบ้านของนักศึกษาใช่ไหมครับจริงๆนักศึกษาเขาแชร์ลิงก์ให้อาจารย์ปุ๊บก็จบแล้วครับเพราะนักศึกษาทุกคนจะต้องมี
ค่ะ
site ของตัวเองถูกไหมฮะอาจารย์ก็สามารถเข้าไปดูใน site ของเขาได้เลย แล้วก็ตรวจงานเขาได้เลย ลงมาซึ่งจริงๆใน Google App ตัวนี้ครับมันจะมีตัวช่วยอาจารย์
ค่ะ
นะครับ จริงๆวันนี้ถ้าทันเนี่ยผมจะสอนให้อาจารย์2ตัว แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะอาจารย์ มันจะเยอะนิดนึงนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยอาจารย์ตรวจข้อสอบในเรื่องของ multiple choice ดีครับ เพราะอาจารย์ทำเยอะอยู่นะเป็น multiple choice ทั้งหมดเลยนะครับและจะ
แต่เรา ไม่เคยใช้ multiple choice เราโลกซ้ำ
ง่ายมากนะครับ ซึ่งอาจารย์ทำมาจากฟอร์มนี่แหละนะครับมันชื่อว่าคูบารุนะครับ
ไปก๊อปมาทำไม
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า
คราวที่แล้วอ่ะ
อาจารย์ส่งงานเอกสารเนี่ยให้นักศึกษาเขาไปทำอาจจะเป็นโปรเจกต์กลุ่มโปรเจกต์เดี่ยวก็ได้นะครับ แล้วก็อาจารย์สามารถเข้าไปตรวจตรงนั้นได้ แล้วก็กำหนดระยะเวลาให้คะแนนเขาได้ด้วย
ลบ
นะครับ มันชื่อตัวนี้ชื่อว่า Doctopus
ลบลบตรงนี้เลยกดปุ่ม delete
นะครับ มี 2 ตัว นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้ช่วยอาจารย์เสริมอย่างเช่น
ไม่ได้เลย
ตอนผมสอนอยู่เนี่ย ผมจะมีใช้เรื่องของ Sticky Note นะครับ
ลอง จำเลย
สมมติว่าเข้ามากันคาบแรกเงี้ยครับ
เขาใส่เข้าไปแล้วเปลี่ยนใจจะลบทิ้ง
ผมอาจจะมีคำถามสักหนึ่งคำถามโยนไปให้นักศึกษา แล้วก็ให้เขาอะ brainstorm กัน
เปลี่ยนใจจะลบทิ้งเราต้องคลิกตรง
เงี้ยครับผมก็จะใช้ Sticky Note แต่ก่อนจะเป็น
ไปได้
Sticky Note แล้วก็ไปแปะกำแพงเลยครับหรือว่าแปะเงี้ยแปะ flip chart เงี้ยครับแปะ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 ให้เต็มเลยก็จะเห็นว่าใครเนี่ยแชร์อะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแอปตัวหนึ่งสามารถเอาไปแปะไว้ใน site ของอาจารย์นี้ได้ นะครับ